ไม่ได้ เป็นจิโนแซน
อะไรคือการที่พี่เป็นแสนธรรมดา
อะไรคือการที่กูเป็นพี่หนูอยู่ที่ waterfall มาหาหนูเว้ย
Waterfall ที่ไหนมันมีน้ำอยู่ที่ไหน
ฮอตแลนด์ ฮอตแลนด์นะพี่อยู่ไหน
พี่มาอยู่ที่ฮอตแลนด์แหละ
หนูอยู่ที่ร้านฮอทดอก
พี่กำลังไปพร้อมกับมุมกล้องสุดดี
อยู่ที่ร้านฮอทดอกมาเร็วๆอุ้ย
ชีวิตก็ข้ามสะพานมาหาพี่ดิ นี่มัน killer แสน
ก็แค่ที่เอาลูกกระตาไฟออกไงขอเอาของก่อนนะ
นี่แกจะมาฆ่าฉันใช่ไหมไอ้ killer แก
เฮ้ยเดี๋ยวสองตัวนี้มันเป็นศัตรูกันกูลืมเฮ้ยโอ้ย
ตาย ตาย ไอ้หน้าหมี
เหยียดแม่อะไรวะ
ไอ้หน้าหมี
พี่
ไอ้หน้าหมีตาย
มันคือ killer แฟน
แกจะมาสู้กับแซนตัวดี กระจอก
โอ้ย โดนมึงกันมึงไว้ไหนเนี่ยนะ
ไม่โดน
กูแอบอยู่
โดนแต่ของตัวเอง
โคตรแหลกเลย
ยัดแม่งมีเท่าไหร่ยัดให้หมด
แต่แล้วตัวนี้มันจะมีมีดไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยนี่ไงเอามาแทนนะนี่ไงมีด ฮิตมีดเลยวะนี่มีดเหรอวะ
หยุด
นี่มีดเหรอวะ
ชิริวบอกว่าใครกันแน่ที่มันจะต้องหยุด
อย่าเรียกก่อนนะคราวนี้กูมาดีเอาขึ้นไปเลย เอาขึ้นไปเลยเลยกระเทย แต่มึงเจอ damage 9999เอาขึ้นไป เห็นขึ้นยัง โอ้ย ไม่ได้ยากหรือไม่เปลี่ยนตัวก็ได้ มึงอยู่นี่เลยเหรอ
แกคือ killer แกมัน
หนูจะแซ่ปกติ อุ้ยอุ้ยเขาบอกว่าช่วยบอกกระเทยควายโดด
แ
โอ้ย
กคือไอ้ฆาตกรแกจะมาฆ่าฉันไอ้หน้าหมี
มึงฆาตกรที่จะสั่งสอนให้แกรู้ว่ามึงใครกันเริ่มก่อน มึงเริ่มก่อนกูเว้ย
มันคือการปกป้องตัวเอง
กู ปกป้องก็บ้าแล้วกูโอ้ยมีทำไมมันไม่ปักกระเจียวกูวะดูดิ
ไอ้หน้าหมีตาย
กูถือมีดมาแล้วนะเว้ยสีเหลืองของใครอ่ะ
ฉันเอง
โอ้ย
ฆ่าแม่งให้หมด
โอ้ยเฉียวหัวกูดีนะกูไม่มีผมไม่งั้นกูหัวโล้นเนี่ย เต็มหน้ากูเลย
ตาย ตาย
น้อยแก
ตาย
เอาไปเด็กไป
อุ้ยขอโทษฉันทำผิดไปแล้ว
มึงกล้าเอาของคุณภาพต่ำมาสู้กับของคุณภาพสูง
เออขอระดับสองเลยนะเดี๋ยวถ้าเกิดแกแพ้ขอระดับสองฉันจะถือว่าแกกากมาก
กูต้องเอาพาย ไม่ต้องห่วงกูแค่เตรียมไว้เพราะเลือดกูเป็นพัน
อู้พันเลยเหรอ
ดูเลือดดูก็ดิ
โอ้โห ตายเนี่ยฉันไม่จริงๆตี9 ล้านกว่าปีได้ <laughs> ก็คือแม่พลังโจมตีทีละหนึ่งไอ้หน้าหมี
สม เพราะกูเอาของคุณภาพดีไม่ใช่ต่ำ
ของฉันต่ำ ฉันของฉันต่ำมีปัญหานะ
โอ้ยสีเหลืองเต็มเต็มหน้ากู
แล้วก็เอาสีฟ้าไปแดก
โอ้ยกูตกคอ
แล้วก็เอาสีส้มไปกิน <laughs> ตายแกแพ้ของคุณภาพต่ำโดยการแม่งมองจากผิดแล้วหลังจากนั้นก็ตกคอตาย <laughs> สมน้ำหน้า
เล่นเป็นแฟนตัวสองเหรอ
เออ
โกงเกิน
แล้วก็ยืดเปิด
มันมีแกตเตอร์บัสเตอร์3แบบเลยเหรอพี่
ตั้งสี่แบบ คือพี่แม่งเสียพาไปอีกแค่อันหนึ่งเพราะว่าตอนแรกที่
พี่อยู่ที่ไหน
เธอกินที่เดิมที่พี่อัดชิริวไปอะ
หนูอยู่สโนดิน
ตาย
สโนดินเนี่ยพี่ดีมาอยู่ที่ waterfall สโนดินมันหนูเข้าไปไม่ได้มันเป็นสงครามพี่ โอ๊ย โอ๊ย
พี่อยู่ที่ฮอสแลนด์
หนูอยู่ที่ waterfall มาหาหนู
พี่ทีนั่นแหละมาหาพี่ เพราะตอนนี้พี่กำลังสู้กับคนอื่น แบบสวยๆ ขอโทษนะ ขอโทษนะคะ
พี่หนูไปสู้หนูไปทำสงครามอยู่ที่สโนดินนะ
อุบาท ไม่อะพี่ว่าเรามาสู้กันเองมันกว่านะ
เอองั้นหนูฆ่าตัวตายแป๊บ
งั้นพี่ก็จะฆ่าตัวตายด้วยอะ
หนู
วีตกลาวา
พี่ทีอยู่ไหนอะ
โอเค พี่อยู่ข้างหลัง แล้ว <laughs> พี่ก็โดนฆ่าหัวอีกแล้ว พี่เล่นเป็นตัวอะไรดี
พี่ทีหนูไปเล่น
เรามาสู้กันเองพี่ว่าสนุกกว่านะ
พี่ทีมีเท่าไหร่อ่ะ2,400เหรองั้นตามงั้นหนูรู้อันไหน
อืม ก็โซแซน
กูจะไปโผล่ไหนกูไม่แต่หนูเข้าไม่ได้พี่มันต้องเป็นของคุณภาพเข้าได้แล้ว
พี่อยู่ที่จัสมินฮอลล์ไม่ใช่หรอนี่ไงเจอกันอยู่พอดี
พี่เดี๋ยวไปแยกฝั่ง
รอแป๊บนึงนะ
อย่าเพิ่งฆ่านะ แล้วก็ให้เวลาเอาของก่อน
ได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่จะต้องเอาของ
พี่ ทีมีพายกี่ชิ้นอะ
สองไงก็เท่ากัน เสือกมันมีคนมาเสือก
เฮ้ยหนูไม่มีอาวุธได้ไงอะ ดูดิ
<laughs> ไว้ตายแล้ว
โอ๊ยตายแล้วตายเป๊บ คือกู
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนมาเสือกเก่งนะมึงอ่ะเสือกเก่งเนาะ
งั้น เสือเก่งนะมึงเนี่ยกูไป
เสือกเก่ง
กูตามสั่ง
อย่ามาเสือกอะไรอยู่แถวนี้เนี่ยมันศึกการต่อสู้ระหว่างคนอื่น
ใช่แถมเราถ่ายคลิปลง YouTube เพื่ออยู่ด้วย
ไม่ใช่ของแก อี
เฮ้ยแต่หนูอยู่ที่ Waterfall อีกแล้วอ่ะหนูชอบไปอยู่ที่ Waterfall กูเจอของคุณภาพดีตายแล้วคุณพระคุณเจ้าช่วยบักกระเทยควายทอดกูตกอีกแล้ว พี่ที่เร็วมาหาหนูที่ Waterfall มันหนุกกว่า
พี่กำลังสู้กับไอ้บักหานี่อยู่เนี่ย
Waterfall สนุกโอ้ยกูโดนไอ้แม่แซนตบช่วยด้วย
ที่รู้ๆตอนนี้พี่ก็คือบักหา บักหา
มันก็คือบักหา แต่หนูโดนเฟลแซนตบอยู่เนี่ย โดนหัวพันตัวเองตบโดนยิปปิ
ที
โดนอะไรนะไอ้แม่แซนตบอยู่
่โดน ไอ้ ไหน
โอ้ยหนูเจอเรื่องแม่คุณพ่อคุณเจ้าช่วย
ตายซะอีหน้าหนี
พี่มาอยู่ที่ Waterfall ด่วนเลย
พี่ก็ยังสู้กับ
งั้นหนูตายนะ
อีหน้าหนีนี่อยู่เนี่ย
หนูตายมาหลายร้อยครั้งแล้วนะ
งั้นพี่ก็ตายดีกว่า ฉันขี้เกียจสู้กับนายอยู่เนาะ
พี่เทงั้นหนูรออยู่นะหนูจะไปอยู่ที่ขอดูก่อน
เอาแบบนี้เลยแล้วกันเล่นตัวไหนก็ได้
หนูจะไปแซงได้ต้องเรียนสีส้มผมชอบวาดรูปตึกนี้หนูอยู่ที่วัดหนูที่ฮอตแลนด์พี่ที่อยู่ไหน
โอ้ใกล้ๆ ที่อยู่ที่นี่อยู่ที่ไกล
Waterfall Waterfall
แล้วพี่จะตั้งทางฮอตแวนไปอยู่ไหนวะ ไหนคือทางฮอตแวนแล้วทำไมถึงพี่เป็นแบบนี้ พี่ไม่สามารถหันมุมกล้องได้ดีมาก
พี่อยู่สงครามโลก
งั้นพี่จะออกแล้วเข้าใหม่นะพี่รู้ก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เราอยู่ร้านขายฮอทดอก โอเคไหม
โอ้ไอฮอตแวนนี่มันที่เหมาะสมสำหรับการต่อสู้กับตัวนั้นมาก ส่วนพี่เรา ยิงตายตาย
หนูจะใช้แต่ Gaster Blaster
ตาย ใช่พี่ก็จะใช้แต่แกสเตอร์บาร์เตอร์ดิแกเตอร์อาร์เตอร์โอ้โห ซุปเปอร์ไฮเปอร์สเตอร์
อุ้ยใครมายิงเลยมาวะ
เสีย
เอากูมีหมัดต่อยนะเอามึงยังไม่ได้วิญญาณแต่กูได้แล้วนะแกเธอ
ไอ้หน้าหนี
ตาย กูจะต่อยมึงอีกคุย
พี่จะใช้แซระดับ กระโจก
ก็ต่อยมึง โคตรไร้สาระเลยท่าเนี่ยเอาไปเลย
พี่อยู่ที่ Waterfall
นะกูยกให้ Waterfall ถือว่าใกล้หนูโดนไอ้แม่แซงกับเฟลแซนลุมตืบอยู่เนี่ย
หรอ
เออ แม่แซนกับเฟลแซนมันก็สู้กันเอง และแม่ก็จะไล่ไข่ฮอกตกหนูไปแล้วดู
เฮ้ยมันมีคนมาก่อกวนพี่อ่ะ
หนูก็ด้วยพี่ดีดู โอ้ยมันใช้ Gaster Blaster ยักษ์ พี่ดีกันหนูตายดีกว่าหนูตกคอเลย
พี่เจอไอ้นี่พี่เจอแอนตี้ไวรัสแซน
เอามีด้วยเหรอ
นี่เขียวๆอยู่น่ะ
ใช่เปล่า
ใช่
ก็ว่า
มันเขียวๆอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มันไม่ใช่อะไรตัวนั้นที่เขียวๆชัดเลย
ชัดเลย ถอยไป
พี่เล่นแซนอะไรนะ
แซนนักวิทยาศาสตร์ตัวเดิม
โอเคอยู่ที่ Waterfall ใช่ไหมสู้ไปก่อนนะเดี๋ยวไปหา
พี่เสือก
เพราะมันมีตัวหนึ่งที่มันชอบไปอยู่ Waterfall เวลาหนูจะไปเล่นอะ หนูอยู่สงครามโลกสโนดิน ตอนนี้ไม่ค่อยเป็นสงครามมีแค่หนูกับแซมมาริโอ หนูที่สโนดินมาเร็วมันใกล้มากเลยนะสโนดินกับ Waterfall
เหมือนจะมีคนเสือกมาอยู่อีกคน รู้ไหมว่าคือใคร
เฮ้ยราชาแซนสามารถใช้ Big Gaster Blaster ได้จำกัด ตายซะมึงกระเทย กูจะใช้บิ๊ก
ไปอยู่ที่สโนว์ไปอยู่ที่ฮอตแลนด์ เราไปเจอกันอยู่ที่ฮอตแลนด์
ฮอลแลนด์เป็นฮอลแลนด์กับสโนดินมันไม่ใกล้กันเลยนะ
โอ้ my god ตัวแซนพี่หนีกลับบ้านแล้วกลับบ้านเก่า
เร็ว
ที่เรียกว่าเราก็มาเจอกันด้วยดิมันใกล้กันอยู่นะ
มันไปทางไหนพี่
ไม่รู้อะไปทางที่มันมีต้นไม้เยอะๆแล้วกัน ที่มันไม่มีบ้านอะ
ตรงนี้ หนูตายไปพี่เล่นตัวเลยนะ
แซนนักวิทยาศาสตร์
หลวง
เริ่ม
อยากให้มันมีตัวละครอื่นนอกจากแซนเนาะ พวกแกเตอร์อัลฟี่เนี่ย
ป้อง
นะแซนนักวิทยาศาสตร์อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ Waterfall
มันก็อยู่ที่ Waterfall สีฟ้าแกสเตอร์บาสเตอร์เคยยิงแก
นี่พี่กำลังไปแล้วพี่ก็กำลังโดนตุ่มตูด
อุ้ยอุ้ยอยู่โดนยิง
เนี่ยไอ้เขียวเลยเนี่ย
อุ้ย โจมตีแรงชิบหายกูเด็กแป๊บ
พี่รู้ว่าเป็นตัวอะไรอ่ะชิงแคนเหรอ
ฮะเปล่า หนูเล่นเป็นแซนนักวิทยาศาสตร์เหมือนพี่
นักวิทยาศาสตร์สติปื้ม
ใช่ร้านนี้หนูจะไปร้านขายฮอทดอกแล้วกันใครจะไปสั่งฮอทดอกตรงไหนเฮ้ยนั่นใครอ่ะ
โอ๊ย มีคนเจ็บมีสองคน
เอาไปเลย แล้วกูจะเด็กไฟทำเพื่ออะไรเนี่ย แกตเตอร์บัสเตอร์มันมี
ตอนนี้พี่แม่งก็อัดจนแบบให้แม่งตายเลย
พี่แกตเตอร์บัสเตอร์มันมีอันไหนมั่ง3 อันอะ ยังไง
ไม่รู้
ยังไง3 อันเลยอุ้ย
ที่รู้ตอนนี้พี่ตาย
พี่เรารู้หนูอยู่นี่หนูเข้าประตูมิติก่อนนะพี่ที่มีเอาของคุณภาพดีหน่อยพี่มีต้อง2,000 กว่าพี่เล่นอะไรเนี่ย
ก็เล่นนักวิทยาศาสตร์ไม่ต้องเอาเหมือนกัน อยากใช้แบบของระดับสูงมาสู้พี่เลยก็ได้เพราะว่าพี่อะโหดแยะ <laughs> ชิริวบอกว่าแน่ใจ ชิริวอยู่ไหนอะ
กำลังเรียกอยู่
<laughs> ยังกำลังเรียก
เพื่อนเวนใช่ไหม
ไม่ใช่
ใครพี่
นี่
อ๋อบอกเพื่อนพี่
ฮัลโหล ครับ
ขอลองไปดูก่อนนะ
โอเค
อะไรคือคิวบัสเตอร์ อ๋อกูรู้แหละอะไรคือคิวบัสเตอร์ รู้ว่าทางนี้ก็ตายได้ พี่ทีมาหาหนูที่สโนดินเดี๋ยวนี้
ครับ ยังเอ้ยกลับแล้ว